ต้องบันทึกไว้ว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้
ทางบ้านนะครับ31ครับผู้รักษาประตูจารุเดชละหมุด
ที่
และหมายเลข31ครับ คนดูที่สนามนี่ถือว่าเยอะๆครับทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามครับตอนนี้ครับ
เอาละครับ แมตช์ที่14สงขลา FC เสื้อสีเทาเกงดำเจ้าบ้านประพัฒน์เพชรครับชุดแดง
วันนี้เจ้าบ้านมาในชุดเก่งครับชุดแดงทั้งชุดครับส่วนผู้มาเยือนครับมาในเสื้อสีขาว
บอลจากบอล บอลลอยประพัฒนาคาเดมี่
กางเกงสีดำถุงเท้าสีดำครับ
กับนัก ฟุตบอลทั้งสองทีมครับภายใต้การนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ตรงนี้นะครับ
ของโซนภาคใต้ครับทั้งสองทีมครับ
การเปิดการใช้สนามเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกของสนามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับที่
ที่เป็นวันแรกในการใช้สนามนี้เพื่อเล่นฟุตบอลที่ครับเชิญครับอาจารย์ครับเชิญครับ
รับรายการใหญ่ระดับประเทศครับในปีนี้ครับ
รองศาสตราจารย์ ธาราทิพย์มนตรีครับอาจารย์
หลาภาพชัดเสียงชัดครับขอบคุณมากๆครับผมคุณพงศกรครับ
นะครับทักทาย กับบรรดานักฟุตบอลของสงขลาอยู่นะตอนนี้ครับ
ภาพชัดมากครับในหัวครับขอบคุณน้องเอก28 ด้วยนะครับ
ท่านไปขอบว่าท่านก็ได้เผื่อแผ่นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
น้ำงับสเตเดียมอดีต สนามซ้อมเรา คุณกฤษดา ภาพสวยเสียงชัดครับขอบคุณมากๆครับ
สงขลา FC
ภาพชัดมากๆครับชื่นชมทีมงานทั้งสดครับขอบคุณมากๆครับทีมงานไลฟ์สดในจากจังหวัดพังงานะครับเดินสายไลฟ์สดนะครับร่วมกับ
นะครับเรา ครับ ที่เราจะติดไว้หน้าสนามครับอาจารย์บอกว่า
ทางด้านสุราษฎร์ธานีครับฟอร์เฟมีเดียครับ
6 มกรา เป็นการเปิดการใช้สนามแข่งครับ
ผู้บรรยาย ขอบคุณมากๆครับ
ต้องขออภัยสงคราม
บ่อยางสงขลาชัดเจนครับชัดแจ๋วครับแม่คุณ
ฟุตบอลลงไปไม่ได้เสียงเราอยู่
ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชัดดีครับจากปั๊มปตทไม่เต็มฤทธิ์ครับโอ้ปั๊มไหนบอกด้วยครับ ไปทางด้านสงขลา FC ครับจะเริ่ม battle ก่อนครับ เริ่ม battle ครับสงขลาได้บอลอยู่นี้ครับมาเปิดซ้ายทีเดียวครับเปิดเกมบุกใส่มาทันทีครับแต่โอ้สิริภพเซนเตอร์ก็มองเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดสายโค้งโค้งยาวๆมาแล้วก็ได้โมงแล้วก็ลูกนี้โอ้โหยังติดอยู่ครับเป็นทางยุทธพงศ์ยายฝ้ายครับโอ้ไปดักที่เส้นได้ครับยังไม่เสียประตูสำหรับเจ้าบ้านครับโอ้มาแบบว่าไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยครับสำหรับสงขลาสิครับเอาเป็นทางด้านเจ้าโอ๊ตวรวุฒินะครับ ศรีสวัสดิ์จะเล่นลูก set piece ลูกนี้ครับ ชิดไทยไปครับโดนแบนวรวุฒิเปิดขวาโค้งลูกนี้โอ้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ สำหรับทางด้านจารุเดช ก็เล่นเร็วไม่ได้ที่ทางด้านชานุกูลแล้วก็ซ้ายบอลเทพเติมได้ดีเติมได้สวยครับเข้ากลางยื้อยาวไปนิดนึงต้องแก้ไขแต่ยังมาช่วยได้สำหรับอับดุลซาลามยิงได้ชนคานเฮ้ย เปอร์เซ็นต์บอกว่าเป็น super save ของทางด้านเจ้าเอกเกษมสันครับโดยถุงมืออาจี เสีย corner เป็นครั้งที่2ในเกมครับสำหรับเจ้าบ้านเวียงสาครับโอ้น่ากลัวครับเกมบุกของทางด้านสงขลา FC แม่ ได้ดีคาซิมได้เก็บต่อคาซิมออกซ้ายไปสุทธิพงศ์สุทธิพงศ์ดวลกับอาทิตย์สุทธิพงศ์สวนกับสิทธิชัยแล้วก็คืนมาที่คาซิมคาซิมยกเข้าเขตโทษบอลตกมาที่พรเทพแม่มงตั้งออกมาแล้วจังหวะสองแม่หวดลูกนี้เอาขวาจะโค้งหาประตู สัญญาณนกหวีดดังขึ้นเปิดขวาย้อยลูกนี้เข้าจารุเดชแล้วก็ผู้ตัดสินแม่ยกธงว่าเป็นการฟาวล์ มองไกลแล้วก็เสมสันยกลูกนี้เป้าหมายอยู่ที่ริมปีกด้านขวาบอลตกพื้นแล้วก็เอาชนะได้สำหรับสุภกิจถึงเส้นหลังแล้วก็ขวาลูกนี้เข้ามือจารุเดชครับแม่ แล้วก็บัสลีโดนลุมสองแล้วบัสลีเจออำนวยแล้วบัสลีเส้นหลังบัสลีแล้วก็พี่พบโหสิริภพทำได้ดีทำได้สวย บอลอยู่ที่อำนวยช่องนี้ทำได้ดีวรวุฒิดวลกับทางด้านสิทธิชัยออกขวามาธนาเอ๋ยธนากิจขวาโหติดเอ๋ยติดใครติดใครออกว่ายังไงครับเปิดลูกนี้เข้าไปรถมงเช็ดแล้วก็โอ้โห ถุงมืออาจีของเกษมสันครับ เหนียวหนึบ ติดแท่นนนนานเบิร์นบอลออกซ้ายสิริภพ เริ่มอีกคือนี่จ่ายที่ธนกิจจับบอลตรงนี้ทำได้สวยแล้วจ่ายมีช่องแล้วไม่ล้ำหน้าใบเลยวรวุฒิวรเอ๋ยวรวุฒิมองแล้วชกแถวสองมาแล้วแม่เกือบสกัดพลาดแล้วก็ยังอยู่ที่ณัฐกิจแล้วก็เข้าเขตโทษอีกครั้งนึงณัฐกิจถึงเส้นหลังณัฐกิจลูกนี้ยังเตะเข้ามาได้บอลยังอยู่ที่ชานุกรแล้วก็วรวุฒิขวาลูกนี้ติดบล็อกแล้วขวาแล้วก็มาที่สุทธิพงศ์ขวาแล้วก็ยังอยู่ โอ้ย บอกแล้วประมาทไม่ได้ครับแม่ จารุเอ๋ยจารุเดชแม่ เซฟสำคัญเลยครับของเจ้าเดชครับมาได้รอดเน่งๆครับแม่ลูกนี้มันติดเท้าไปนิดนึงบอลตกอยู่ที่แล้วก็บัสลีมาแย่งได้ยกขวาครับแล้วก็สวยครับเดเคได้ยิงขวาเลยโอ้ ลูกเอา โอ้โห1-0ครับ1-0ครับนะ1-0ครับ ต้องยอมรับครับ จังหวะนี้คือกดอยู่นานครับสงขลาครับจนตำแหน่งรับของเจ้าบ้านหลงตำแหน่งกันไปครับนะครับทางซ้ายก็หุบเข้ามานะครับ ปล่อยให้ทางด้านเอเคเน่นะครับ ยืนอยู่คนเดียวบอลเข้าทางใครเลยครับเพราะธีรพัฒน์ยังได้อยู่ธีรพัฒน์หันหน้าประตูแล้วขวาลูกนี้โอ้ติดไซก้อยไปครับ ไม่ตรงกรอบ ศิริภพเปิดลูกนี้ได้ลุ้นทีเดียวครับแล้วก็โจซิมาได้ขึ้นเสยแล้วจังหวะสองคาซิมลูกนี้ยังไม่ทันแล้วก็โห เอเคเน่ครับจะมาอยู่ตรงนั้นนี่ขวาเต็มๆของศิริพงษ์ใหญ่ฝ้ายได้ลุ้นเนี่ย คาริวแล้วก็ผ่านมาสามคาริวยังสดอยู่ครับเพิ่งลงมาเปิดลูกนี้แล้วก็จับแล้วก็โอ้โหทำได้ดีครับ เกษมสันชัยภักดีกับถุงมืออาจี บอลทุ่มของอาทิตย์ครับทุ่มเข้าจังหวะนี้มงซอยแล้วก็โอ้โหซ่อมหล่นแล้วก็ ไม่อยู่ครับ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูรีเพลย์ครับแต่ตอนนี้ ดีใจไปแล้วครับ คือนี่ครับจังหวะแรกจังหวะสองเนี่ยครับต้องดูว่าเกษมสันนี่ครองบอล 100% หรือเปล่าครับ แต่ยังไงผู้ตัดสินก็เป่าไปแล้วครับไม่มี VAR ครับใน ที3นะครับ จังหวะแรกจับ โอ้ไม่ได้ครองทีครับแม่ คลีนครับนู่นนี่ครับ ครับผม ซ้อนโดยพงพันธ์ลากออกทางขวาแล้วก็จิ้มออกขวาไปที่ณัฐกิจเข้าเขตโทษแล้วเฮ้ยณัฐกิจเฮ้ยโอ้โห ยังอยู่ แล้วก็เข้ามือเจ้าเดชครับไม่มีปัญหาสงขลายังครอง
ครับหมดเวลาการแข่งขันนะสำหรับนัดที่
อันดับหนึ่งของตารางครับ วันนี้ผม
14
ต้นสราลมฟอร์เฟนมีเดีย หมดหน้าที่ในวันนี้แล้วครับวันนี้ถ้าพูดจา
แสดงยินดีกับสงขลา บ้านไป
ทะลึ่งหรือว่าหยาบคายออกไปก็ขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับอีก3 คะแนนกับสงขลา
แล้วพบกันใหม่ในนัดหน้าครับในบ้านของทางด้านเวียงสะสุราษฎร์ธานีซิตี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
ได้เชียร์